สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมเอาประเด็นคำถามที่คุณผู้ชมเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเป็นข้อมูลประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2564 เกี่ยวกับประเด็นปัญหาในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งประเด็นคำถามต่างๆเนี่ยก็ยังมี คุณผู้ชมเนี่ยยังสงสัยในประเด็นคำถามอาจจะเป็นในเรื่องเดิม แล้วก็ในเรื่องใหม่ๆในเรื่องใหม่ๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ประเด็นคำถามเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อสงสัยที่คุณผู้ชมกำลังสงสัยอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็ปิดรับสมัครกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในประเด็นข้อสงสัยแรกเลยเนี่ยก็คือผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยจะเป็นบุคคลนอก เขตพื้นที่เลือกตั้งได้หรือไม่ ตรงนี้ก็ถามกันค่อนข้างบ่อยนะครับ สำหรับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะครับ คุณสมบัติของผู้ช่วยเนี่ยเรากลับมาย้อนดูกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ แต่ว่าจะเป็นบุคคลที่อยู่นอกพื้นที่หรือไม่ก็ได้นะครับ จะเป็นในพื้นที่ก็ได้เป็นนอกพื้นที่ก็สามารถมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ แต่คุณผู้ชมจะต้องแจ้งกับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดให้ทราบก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลในครอบครัว เช่น สามีภรรยาหรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับ คำถามต่อมาเคยต้องโทษในข้อหาฉ้อโกง ต้มตุ๋น เป็นนายหน้าหาคนไปทำงานเมืองนอก เคยติดคุกมาแล้ว 5 ปี จะถือว่าขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่ง อันนี้คุณผู้ชมอาจจะสมัครไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะสอบถามเพื่อความมั่นใจว่าสามารถสมัครได้หรือไม่ ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในพระราชบัญญัติเลือกตั้งมาตรา 50 คุณผู้ชมจะต้องไปดูคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับว่าเป็นข้อหาอะไร ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปหารือกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับว่า คำพิพากษาเนี่ยเป็นคำพิพากษาถึงที่สุดในเรื่องอะไรนะครับ โดยในวงเล็บ 10 เนี่ยกฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับว่าถ้าเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิด นะครับกระทำความผิด เกี่ยวกับการกระทำทุจริตเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับทรัพย์ในประมวลกฎหมายอาญาซึ่งเขาก็หมายถึงในเรื่องของการลักทรัพย์ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าเป็นคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ถือว่าขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้ง ทีนี้ในส่วนของคุณผู้ชมที่สอบถามเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงเนี่ยนะครับ แล้วเคยต้องคำพิพากษา จำคุก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องไป ดูนะครับว่าคำพิพากษาเนี่ยเขาเขียนเอาไว้อย่างไรในข้อหาใดนะครับและอาจจะปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีที่เราต้องคดีนี้นะครับว่าเป็นคำพิพากษาในคดีอะไรกันแน่นะครับ ต่อมาเนี่ยในคำถามต่อมานะครับการร้องคัดค้านผู้สมัครว่าขาดคุณสมบัติ ในคดีฉ้อโกงนะครับอาจจะเป็นในคดีเดียวกันเลยหรือเปล่านี้นะครับในคดีฉ้อโกงเนี่ยถ้าจะมีผู้ร้องคัดค้านเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ตามกฎหมายนะครับในระเบียบเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยข้อ115เขาได้กำหนดในเรื่องของการร้องคัดค้านรายชื่อผู้สมัครไว้นะครับ บุคคลใดเห็นว่าผู้สมัครที่มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัครของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนะครับกรณีที่เราเห็นว่าเขาประกาศรายชื่อออกมาแล้ว นะครับแล้วบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งก็ให้ท่านเนี่ยยื่นคำร้องพร้อมพยานหลักฐานณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดที่จัดให้มีการเลือกตั้งนั้นนะครับ ซึ่ง จะต้องปฏิบัติไปตามเงื่อนไขก็คือจะต้องยื่นเรื่องเนี่ยภายใน3วันนับแต่วันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้ นับแต่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นได้ประกาศรายชื่อนะครับการจะร้องคัดค้านต้องดำเนินการภายใน3วันโดยคำร้องคัดค้านเนี่ยท่านต้องทำเป็นหนังสือนะครับใช้ถ้อยคำที่สุภาพ และก็จะต้องมีรายการต่างๆก็คือวันเดือนปีที่ทำคำร้องชื่อที่อยู่ของผู้ร้องข้อเท็จจริงหรือประเด็นที่ต้องการให้วินิจฉัยพร้อมทั้งพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับและก็ลายมือชื่อของผู้ร้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ท่านต้องการจะร้องคัดค้านนะครับจะต้องร้องคัดค้านภายใน3วันนับแต่วันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลประกาศรายชื่อนะครับทำเป็นหนังสือมี วันเดือนปีชื่อที่อยู่ผู้ร้องข้อเท็จจริงลายมือชื่อของผู้ร้องนะครับพร้อมพยานหลักฐานต่างๆถ้ามีนะครับยื่นต่อ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดที่ ท่านที่เขาสมัครรับเลือกตั้งนะครับนี่คือวิธีการร้องคัดค้านนะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมา อดีตเนี่ยเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถ่ายรูปชุดปกติขาวเครื่องแบบปกติขาวที่มีเครื่องหมายของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปแนบในใบสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่ก็สามารถกระทำได้นะครับถ้าเราเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะใส่ชุดปกติขาวชุดเครื่องแบบข้าราชการก็สามารถใช้รูปถ่ายนั้นก็ได้นะครับ ต่อมากรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้ไหม กรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีหลายคนนะครับทั้งที่เป็นข้าราชการหรือเป็นประชาชนทั่วไปในหมู่บ้านถ้าเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเป็นข้าราชการนะครับถ้าเป็นประชาชนทั่วไปที่เป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านก็สามารถสมัครได้นะครับก็ไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ต่อมาสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วลืมว่าไม่ได้เสียภาษีรถมอเตอร์ไซค์เสียภาษีประจำปีมานานแล้ว แล้วรถก็ใช้ไม่ได้มานานแล้วนะครับ เราสมัครไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหากับคุณสมบัติในการสมัครหรือไม่ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับต้องแยกคนละประเด็นกัน การไม่ได้ชำระภาษีประจำปีรถ มอเตอร์ไซค์ ก็ไม่ใช่ลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการชำระภาษีรถอันนี้ก็แยกต่างหากกันนะครับ ต่อมานะครับโดนข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนัน ถือว่าเป็นเจ้ามือเจ้าสำนักหรือไม่สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้ไหม ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกในประเด็นของเหมือนกับในข้อเมื่อกี้นี้นะครับที่เรื่องของการไปต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ยนะครับการฉ้อโกง ในเรื่องของคดีเนี่ยท่านต้องไปดูคำพิพากษาหรือข้อหาที่เราโดนนะครับว่าเราโดนคดีอะไรนะครับถ้าเป็นคดีเขาระบุเอาไว้ว่าเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก นะครับ หรือ ในตรงนี้อยากให้ไปปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความนะครับให้ชัดเจนว่า ในข้อหาที่เรา ถูกดำเนินคดีเนี่ยอย่างเช่นในร่วมกันการร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันเนี่ยถือว่าเป็นเข้าข่ายเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักหรือเปล่านะครับถ้าเข้าข่ายเนี่ยก็สมัครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ก็สามารถสมัครได้นะครับตรงนี้อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยหารือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับในประเด็นของข้อหาต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ต่อมารองนายกมี4คนจะแบ่ง2คนละ2ปีสามารถขึ้นป้ายได้ทั้ง4คนเลยหรือไม่ และต้องแจ้งรายละเอียดให้ทราบด้วยหรือไม่ เอาประเด็นแรกก่อนนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขามีได้2คนนะครับส่วนการที่ท่านจะไปตกลงกันว่า จะมี4คนโดยให้เป็นรองนายก2คนเนี่ยให้เป็น2ปีและสลับกันเนี่ยก็อาจจะเป็นการตกลงเป็นการพูดคุยภายในของท่านเองนะครับ ทีนี้การขึ้นป้ายหาเสียงเนี่ยว่าที่รองนายกเราก็ควรจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายเขากำหนดเอาไว้นะครับว่ารองนายกมีได้2คนนะครับเราก็ควรจะ ขึ้นป้ายเพียง2คนนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ ไม่สามารถกระทำได้นะครับเนื่องจากว่าระเบียบกฎหมายไม่ได้กำหนดว่ามี4คนนะครับอันนี้เป็นการอาจจะเป็นการตกลงพูดคุยกันเป็นการภายใน ของผู้สมัครเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แนะนำว่าควรจะขึ้นป้ายให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ต่อมาผู้สมัครสมาชิกสภาอบต.จะประกาศนโยบายผ่าน Facebook แล้วก็มีภาพประกอบได้ไหมจะต้องแจ้งหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้แจ้งหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว นะครับก็สามารถกระทำได้เลยนะครับถ้าผู้สมัครเนี่ยจะโพสต์ Facebook เป็นการหาเสียงเป็นการนำนโยบายต่างๆมาโพสต์ Facebook ก็สามารถกระทำได้นะครับ ทีนี้ย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับประเด็นคำถามเมื่อสักครู่นี้กรณีของการขึ้นป้ายรองนายกเนี่ยนะครับ จะต้องแจ้งรายละเอียดไหมอันนี้ท่านไม่ต้องแจ้งนะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านนำรูปของบุคคลอื่นมาขึ้นในป้ายหาเสียงเนี่ยท่านจะต้องมีหนังสือยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากเจ้าตัวด้วยนะครับ ต่อมานะครับการสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับสมัครไปแล้วแล้วไปใช้รถหาเสียงหรือช่วยผู้สมัครนายกหาเสียงได้หรือไม่ ก็สามารถกระทำได้นะครับสามารถกระทำได้แล้วก็ในส่วนของสมาชิก ช่วยนายกหาเสียงหรือนายกช่วยสมาชิกหาเสียงก็ไม่ต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงด้วยนะครับ ต่อมานะครับสมัครไปแล้ว ก่อนที่เขาจะประกาศรายชื่อเนี่ยเราสามารถขอถอน ชื่อออกมาก่อนได้หรือไม่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่ท่านยื่นใบสมัครไปแล้วท่านปลัดออกหมายเลขผู้สมัครแล้วไม่สามารถถอนการสมัครได้นะครับ ต่อมากรณีผู้สมัครไม่ได้ขออนุญาตหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแต่ว่าลูกสาวเนี่ยโพสต์หาเสียงทาง Facebook ให้ได้ไหมสามารถกระทำได้เลยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเขาห้ามเขากำหนดเอาไว้เฉพาะผู้สมัครนะครับผู้สมัครเนี่ยถ้าจะดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ท่านต้องแจ้งกกต.ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นบุคคลอื่นไม่ต้องแจ้งนะครับ ต่อมาได้รับเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.แล้วจะต้องลาออกจากพนักงานบริษัทซึ่งเป็นงานประจำหรือไม่ก็ไม่จำเป็นนะครับ กฎหมายไม่ได้กำหนดห้ามไว้แต่อย่างใดแต่ว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาอาจจะมีการประชุมกันนะครับก็คือการประชุมสภาตามสมัยประชุมซึ่งถ้าเขาเรียกประชุมสภาเนี่ยท่านก็ต้องสามารถที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ต่อมานะครับภรรยาช่วยหาเสียงได้หรือไม่ ช่วยได้นะครับผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยถ้าเป็น สามีภรรยาหรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายตรงนี้สามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้เลยโดยที่ไม่ต้องแจ้งกกต.ด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราขึ้นรูปที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่ ที่ปรึกษานายกไม่มีนะครับตามกฎหมายแล้ว ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่มีมีแต่รองนายกและเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ครับและนี่ก็คือในเรื่องของ ประเด็นคำถามต่างๆนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยก็ยังสอบถามกันเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดยังมีประเด็นข้อสงสัยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลคุณผู้ชมก็ฝากคำถามกันไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเรารวบรวมมาพูดคุยมาตอบคำถามกันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ